หนังสือเสียงจากวัดแหลมไผ่สุดยอดจะไปฮาร์วาร์ด สุดยอดเป้าหมายความฝันและแรงบันดาลใจ หนังสือที่ช่วยให้คุณเกิดแรงบันดาลใจในการเรียน การทำงาน และการเดินทางเรียนรู้รอบโลก และพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและมีคุณค่า ผ่านพลังแห่งการตั้งเป้าหมายอันทรงอานุภาพ จากเรื่องเล่าของผู้เขียนซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากการเจอ Oprah Winfrey และ Mark Zuckerberg ณ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอันโด่งดังของโลก เขียนโดย ดร.วชิรศรณ์ แสงสุวรรณ คำขอบคุณ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณตัวเองสำหรับความมุ่งมั่น พยายาม อดทน เรียนรู้ พัฒนาตัวเองเสมอมา เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ขอบคุณพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนพ้อง ญาติมิตร ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ดูแล ช่วยเหลือ และเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเสมอมา ขอบคุณการคิดบวก คิดใหญ่ คิดต่าง คิดดี รู้สึกดี ที่ทำให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของผมอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณโรงเรียน มหาวิทยาลัย ประเทศไทย โลกใบนี้ หนังสือ และคอร์สอบรมทั้งหมดที่บ่มเพาะความรู้ และหลักคิดดีๆให้กับผม ขอบคุณประสบการณ์ทั้งหลายที่ได้จากการเรียน การทำงาน และการเดินทางเรียนรู้รอบโลกที่ผ่านมา ขอบคุณจักรวาล เทพเทวดา บรรพบุรุษ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่ช่วยคุ้มครองและปกปักรักษาผมมาโดยตลอด ที่สำคัญที่สุด ขอขอบคุณสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ที่ให้ทุนการศึกษาผมมาตั้งแต่ระดับปริญญาตรีต่อเนื่องถึงปริญญาเอก ขอบคุณจากใจ วชิรศร แสงสุวรรณ ใครควรอ่านหนังสือเล่มนี้ นักเรียน นักศึกษาที่ต้องการสร้างเป้าหมายในการเรียนและการใช้ชีวิต แล้วทำตามเป้าหมายและความฝันของตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขและเป็นอิสระ โดยก้าวข้ามความกลัวและข้อจำกัดต่างๆ ด้วยความเชื่อและความคิดแห่งการเป็นไปได้ รวมถึงการปล่อยวางและความไว้วางใจที่มากพอ คุณครูอาจารย์ผู้บริหาร ที่ต้องการแนะนำแนวทางสำหรับการตัดสินใจในการเรียนรู้ของนักเรียนหรือนักศึกษา เพื่อเดินทางสู่เป้าหมายด้านความสุข อิสรภาพ และประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ผ่านการเรียนรู้และการลงมือทำตลอดชีวิต พ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องการร่วมสนับสนุนและให้อิสรภาพต่อลูกในการตัดสินใจและค้นหาตัวเองเพื่อบรรลุเป้าหมาย ความฝัน และอิสรภาพอย่างแท้จริง ทุกคนที่มีความฝัน เป้าหมาย และต้องการมีแรงบันดาลใจ ที่ต้องการใช้ชีวิตตามเป้าหมายและความฝันที่วางไว้ ให้ประสบความสำเร็จอย่างมีความสุข ต้องการส่งต่อและแบ่งปันการสร้างเป้าหมาย ความฝัน และแรงบันดาลใจ ให้กับคนในยุคต่อๆไปให้ได้มากที่สุด คำนิยม ที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตเพื่อความอยู่รอด ใช้ชีวิตตามกระแสของสังคม จนเราลืมที่จะใช้ชีวิตตามความฝันของเรา หนังสือจากวัดแหลมไผ่สุดยอดจะไปฮาร์วาร์ดเล่มนี้ ทำให้ผมต้องหยุดคิด และทบทวนความฝันของตัวเองว่าคืออะไร เราได้เดินตามความฝันของเราไหม และเราจะมีวิธีดำเนินการตามความฝันของเราได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้ได้เล่าเรื่องความฝัน การเดินทาง การสร้างแรงบันดาลใจ และวิธีการให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ฝัน ซึ่งจะมีสักกี่คนบนโลกใบนี้ครับ ที่ได้ใช้ชีวิตตามที่ฝัน สิ่งสำคัญที่สุดของการทำตามความฝันให้สำเร็จคือการตั้งเป้าหมาย และการลงมือทำ เมื่อเป้าหมายชัดเจนก็ต้องหาวิธีการ และทำให้ถึงฝัน บางครั้งเราอาจจะเจออุปสรรคอย่างมากมายในการทำตามความฝัน แต่ขอให้รู้ไว้ว่า อุปสรรคนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ อุปสรรคในการทำตามความฝันนั้นมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือการเอาชนะใจตัวเอง ซึ่งอาจารย์ยอดได้แสดงให้เห็นว่าถ้าเราสามารถเอาชนะตนเองได้ ทุกอย่างก็สามารถเป็นไปได้ ขอเพียงแค่เราอย่าทิ้งความฝัน อย่าหยุดลงมือทำ และเชื่อในพลังของตัวท่านเองว่าท่านทำได้ จักรวาลจะมอบพลังและมอบความฝันของคุณให้เป็นจริง ขอบคุณอาจารย์ยอดมากๆ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับผมและผู้อ่าน หนังสือเล่มนี้ทำให้ผมกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะทำ กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะเผชิญ กล้าที่จะสร้างมิตรภาพ เพื่อให้ฝันเป็นจริง เพราะเราเกิดมาชาติหนึ่ง ถ้าไม่ได้ทำตามความฝัน ก็คงจะเสียดายชีวิตที่เกิดมาจริงๆครับ และผมจะไปเที่ยวรอบโลกแน่นอนครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ปุญญพลจันทร์ฝอย อาจารย์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ผมได้มีโอกาสรู้จักท่านอาจารย์ดอกเตอร์วชิรศรแสงสุวรรณ หรือที่ผมขออนุญาตเรียกชื่อสั้นๆท่านว่าอาจารย์สุดยอด ในระหว่างที่ผมกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และรู้จักท่านมากขึ้น ครั้งที่ได้มีโอกาสเดินทางไปนำเสนองานวิจัยที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกาด้วยกัน อาจารย์เป็นบุคคลอีกท่านหนึ่งที่เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ และมีแนวคิดเชิงบวกให้กับลูกศิษย์อยู่เสมอ และในทุกครั้งที่ตัวผมเองได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ มุมมองต่างๆ ร่วมกับท่าน ยิ่งทำให้มั่นใจว่าท่านผู้นี้มีพลังมากมาย และพร้อมเสมอที่ทุ่มเทการทำงาน การดำเนินชีวิตเพื่อผู้อื่น โดยเฉพาะลูกศิษย์และบุคคลรอบข้าง ในบรรยากาศชวนคิดหลายแง่มุมอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังทราบว่าท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งก็คือหนังสือเล่มนี้ที่ชื่อว่า จากวัดแหลมไผ่สุดยอดจะไปฮาร์วาร์ด ซึ่งผมเองคิดว่าผมเป็นบุคคลกลุ่มแรกๆที่ได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้ และแน่นอนครับ การถ่ายทอดประสบการณ์มุมมองต่างๆ ของท่านอาจารย์ผ่านหนังสือเล่มนี้ ได้แสดงถึงเจตจำนงให้เกิดการปฏิบัติ โดยมุ่งเน้นให้เราทุกคนเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง เปลี่ยนวิธีคิดและตอกย้ำว่าทุกอย่างเป็นไปได้ เกิดขึ้นได้ตามใจเราปรารถนา ขอเพียงเรามีมีขอเพียงเรามีความฝัน มุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติ และสุดท้ายจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน ขอขอบคุณอาจารย์ยอดสำหรับหนังสือนี้ที่เยี่ยมยอดสุดครับ ดอกเตอร์อนุสรณ์นามประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนในเครือสารศาสตร์ ก่อนอื่นขอกล่าวถึงท่านอาจารย์ดอกเตอร์วชิรศรแสงสุวรรณ ท่านอาจารย์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ลูกศิษย์คนนี้ ผู้ที่เคยอยู่แต่ในกรอบความคิดเส้นทางธุรกิจที่พ่อแม่ได้วางเอาไว้ ได้ก้าวข้ามผ่านความกลัวทุกสิ่ง ค้นพบตัวตนที่แท้จริง และปลุกเร้าแรงบันดาลใจในการไล่ล่าตามความฝันที่จะเป็น The Great Teacher เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ และดูเหมือนว่าเส้นทางชีวิตของลูกศิษย์คนนี้ได้ดำเนินไปตามความฝันนั้นด้วยความถูกต้องและมีความสุขระหว่างทาง ดังที่ท่านได้สอนเอาไว้ว่า การเรียนรู้และการลงมือทำอะไรก็ตาม ควรอยู่บนพื้นฐานของความสุข ชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะทุกข์ และลูกศิษย์คนนี้หวังเสมอว่า ความฝันนั้นจะเป็นจริงในสักวัน ซึ่งท่านได้ถ่ายทอดความรู้สึก จิตวิญญาณ และประสบการณ์ตรงรวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้ว แค่เพียงอ่านคำนำของหนังสือก็สัมผัสได้ถึงพลังบวก และเมื่อไหร่และเมื่อใครก็ตามได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ร้อยทั้งร้อยต้องได้พลังใจ แรงบันดาลใจในการสู้ด้วยความเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในตัวตน ค้นหาความฝันให้เจอ ค้นพบเส้นทางแห่งความสุขด้วยตัวเอง ชีวิตเป็นของเรา เราต้องเลือก ก้าวตามความฝัน และบอกกับตัวเองว่าเราเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ที่สำคัญหลายคนที่ได้อ่าน คงอยากจะไปสัมผัสฮาร์วาร์ดเหมือนดิฉันก็เป็นได้ ณัฐนันท์ ฝ่ายจโปะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายประถม โรงเรียนยอดแก้ววิทยา ลูกศิษย์สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา การพูดเพื่อทำให้ใครสักคนรู้สึกอยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก แต่การทำให้เห็นว่าต้องทำอย่างไร พบเจออุปสรรคอะไรบ้าง และรู้สึกอย่างไรเมื่อไปถึงฝัน ถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พี่ยอดเป็นหนึ่งในคนนั้นที่ทำให้คนรอบข้าง มีแรงบันดาลใจในการก้าวข้ามความกลัว ความไม่มั่นใจ และความคิดแบบเดิมๆของตนเอง เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คงไม่มีคำบรรยายใดจากคนอื่นที่ดีไปกว่า การได้รู้จักพี่ยอดผ่านเรื่องราวของเจ้าตัวเองในหนังสือเล่มนี้ แล้วคนที่ได้สัมผัส จะเข้าใจได้เองว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงชื่อว่ายอด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภวิกาภักษา อาจารย์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ความประทับใจกับการเดินทางของยอดจากวัดแหลมไผ่ไปฮาร์วาร์ด แต่ความสุดยอดของหนังสือเล่มนี้คือการพิสูจน์ว่าตลอดเส้นทางการขับเคลื่อนภาพฝัน นอกจากพลังของแรงบันดาลใจแล้ว การลงมือทำด้วยความอดทน มุ่งมั่น มีแผนงานที่ดี เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ของภาพฝันที่กลายเป็นความจริง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันวรจนู รองอธิการบดีสายงานกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จากวัดแหลมไผ่สุดยอดจะไปฮาร์วาร์ด เป็นหนังสือที่เปิดมุมมองใหม่ในการสร้างแรงบันดาลใจให้เรียนรู้ เพื่อเดินทางตามความฝันผ่านตัวหนังสือ ผู้เขียนได้เล่าเรื่องราวของเด็กบ้านๆคนหนึ่ง ที่มีความฝันอยากจะไปต่างประเทศ กับเส้นทางสู่ความฝันของเขา ที่มุ่งมั่นพัฒนาตนเอง พร้อมทั้งเคล็ดลับการเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นกุญแจที่จะพาเขาไปสู่จุดมุ่งหมายนั้น โดยส่วนตัวแล้ว สุดยอดคือผู้ที่เปิดทางฝันให้ดิฉัน สอนให้ดิฉันรู้ว่าการเดินทางไปต่างประเทศด้วยตนเอง ไม่ใช่เรื่องยาก แค่ใจเรากล้าพอ ภาษาไม่ใช่อุปสรรค ถ้าเราเปิดใจเรียนรู้มัน ผู้เขียนจะทำให้ผู้อ่านรู้ว่า การตั้งเป้าหมายจะทำให้เกิดภาพความฝัน และความฝันที่ยิ่งใหญ่เป็นจริงได้เสมอ ถ้าไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้อย่างเช่นสุดยอด เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าทุกอย่างเป็นไปได้แค่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน กรกมลชูช่วย อาจารย์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา อาจารย์ยอดทุ่มเทในการสอนลูกศิษย์และเอาใจใส่นักเรียนทุกคน หนังสือเล่มนี้ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ของอาจารย์ยอด เป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนและผู้ที่สนใจให้กล้าที่จะสร้างและทำตามความฝันของตัวเอง มันทำให้ผมรู้ว่าถ้าเราไม่กล้าที่จะลองทำ ความฝันของผมก็จะไม่มีวันเป็นจริง มาลองทำตามความฝันกันนะครับ กฤตานนท์ ศิโรรัตนกุล นักศึกษาปริญญาเอก California Institute of Technology Caltech ประเทศสหรัฐอเมริกา ลูกศิษย์โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ จากวัดแหลมไผ่สุดยอดจะไปฮาร์วาร์ด เป็นหนังสือที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และปลุกไฟในตัวคุณ ซึ่งจะทำให้ชีวิตของคุณมีเป้าหมาย มีทิศทาง และมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือ คุณยังสามารถส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ไปยังผู้คนที่อยู่ร่วมกันบนโลกกลมๆใบนี้ได้อีกด้วย เพราะมากกว่าการที่เราได้ทำเพื่อตัวเอง คือการสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ลองคิดดูสิครับว่ามันจะมีคุณค่ามากขนาดไหน ซึ่งหนังสือเล่มนี้กำลังจะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อคุณอ่านหนังสือจากวัดแหลมไผ่สุดยอดจะไปฮาร์วาร์ดเล่มนี้ คุณจะได้ร่วมเดินทางไปกับอาจารย์ยอดที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวน ห้า ครั้ง ผ่านงานเขียนอันทรงคุณค่าของท่าน ซึ่งเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดจากความฝันที่ยิ่งใหญ่ และเป้าหมายอันแรงกล้า แต่ในแต่ละครั้งที่อาจารย์ไปเยือนมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด หนทางกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เบื้องหลังความสำเร็จนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค ขวากหนาม และบททดสอบต่างๆมากมาย แต่คำถามคือ อาจารย์สามารถก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้อย่างไร และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจและน่าค้นหาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อคุณอ่านหนังสือจบแล้ว คุณจะเข้าใจเลยว่า เมื่อไหร่ที่เรามองเป้าหมายให้ยิ่งใหญ่ เมื่อนั้นปัญหาและอุปสรรคมันก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กไปโดยปริยาย และก็คงไม่ยากที่จะก้าวผ่านมันไปใช่ไหมครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าใจการใช้ชีวิตมากขึ้น เพราะเมื่อคุณเจอปัญหาอะไรในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความผิดพลาด ความล้มเหลว ข้อจำกัดต่างๆ หรือแม้แต่คำพูดอาบยาพิษของคนที่อยู่รอบข้างของคุณ ทุกอย่างจะถูกเปลี่ยนเป็นความท้าทาย และกลายเป็นความสุขในที่สุด ด้วยพลังของการคิดบวกที่สามารถเปลี่ยนความมืดให้กลายเป็นแสงสว่างได้ และในที่สุดคุณจะพบว่าคุณเป็นบุคคลที่มีคุณค่า และสามารถเติมเต็มคุณค่าให้กับคนรอบข้าง เพื่อค้ำจุนโลกใบนี้ให้สดใสตลอดไป ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ก่อนที่หนังสือเล่มนี้จะถูกตีพิมพ์อย่างเป็นทางการ นับเป็นเกียรติอย่างมาก และถือเป็นความโชคดีที่มีโอกาสได้อ่านหนังสือที่ทรงคุณค่าเล่มนี้ เพราะเขียนจากประสบการณ์จริงของคนใกล้ตัว นั่นคืออาจารย์ที่ผมรักและเคารพมาโดยตลอด คุณรู้ไหมครับว่า ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ในลักษณะที่อ่านแล้ววางไม่ลงเลยทีเดียว เพราะยิ่งอ่านไปเรื่อยๆ ผมรู้สึกเหมือนกับผมหลุดไปอยู่ในโลกของอาจารย์ ไม่ใช่โลกที่เพ้อฝัน แต่เป็นโลกแห่งความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยความฝัน เป้าหมาย และแรงบันดาลใจ เพราะมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในสหรัฐอเมริกา และหลายคนฝันที่จะไปเรียนที่นั่น แต่มีน้อยคนนักที่จะไปถึงฝัน และบางคนก็ไม่กล้าที่จะฝันด้วยซ้ำ ซึ่งอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่กล้าฝันและสามารถทำฝันนั้นให้กลายเป็นจริงได้ และนั่นคือแรงบันดาลใจในการทำสิ่งยากให้กลายเป็นสิ่งง่ายดายของผม ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากประสบการณ์ตรงของอาจารย์ โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องไปมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดด้วยตนเองเลย แค่เปิดหนังสือ อ่านหนังสือของอาจารย์ก็เหมือนได้ไปด้วยตัวเองแล้ว แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิต ตั้งเป้าหมายไว้ก่อน เผื่อจะได้ไปจริงๆ นอกจากการเดินทางที่สุดยอดและยาวนานของอาจารย์แล้ว ผมยังได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่เบื้องหลังการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นความฝัน เป้าหมาย อุปสรรค โอกาส ความผิดพลาด ความล้มเหลว มิตรภาพ และคอนเน็กชัน ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่หล่อหลอม และนำพาให้เราประสบความสำเร็จในที่สุด โดยเฉพาะความผิดพลาดและความล้มเหลว ซึ่งคุณจะกลัวมันไม่ได้อย่างยิ่ง เพราะมันคือหนทางเดียวที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นอกจากคุณจะเพลิดเพลินไปกับการเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแล้ว คุณยังจะได้รับแรงบันดาลใจจากการเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลก เคล็ดลับการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง การตั้งเป้าหมายในชีวิต การตัดสินใจ ข้อคิด คำคม สุนทรพจน์จากผู้ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นโอปราห์วินฟรีและมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก และสุดยอดหนังสือเปลี่ยนชีวิตที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสทราบข่าวจากอาจารย์มาบ้างว่า อาจารย์อยากที่จะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่ง หลังจากที่ได้ไปมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครบตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ ซึ่งตอนนั้นผมมีความรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมาก ที่จะได้สัมผัสประสบการณ์ชีวิตอันสุดยอดของอาจารย์ผ่านงานเขียนของท่าน ผมตั้งหน้าตั้งตารอ จนในที่สุดวันนี้ก็มาถึง หนังสือกำลังจะเสร็จสิ้นและตีพิมพ์อย่างเป็นทางการ และยิ่งไปกว่านั้น ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าผมจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานเขียนของท่านด้วย เพราะอาจารย์ได้หยิบยกเรื่องราวของผมมาใส่ไว้ในหนังสืออันทรงคุณค่าเล่มนี้ด้วย เพื่อเป็นกรณีศึกษาให้กับผู้อ่านได้ศึกษาเรียนรู้ และสร้างแรงบันดาลใจจากประสบการณ์ของผม โดยเฉพาะการพัฒนาตัวเองและการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เพราะอาจารย์เป็นบุคคลที่ทำให้ผมรักและตระหนักถึงความสำคัญของภาษาอังกฤษเป็นอย่างมาก คุณรู้ไหมครับว่าผมรู้สึกประหลาดใจมากขนาดไหน เพราะผมไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย ก่อนหน้านี้อาจารย์เคยขอให้ผมเขียนความรู้สึกที่มีต่ออาจารย์ในการเรียนการสอนที่ผ่านมา แต่ผมก็ไม่คิดว่าอาจารย์จะนำมันมาใส่ไว้ในหนังสือเล่มนี้ด้วย จนวันนี้อาจารย์ได้มอบโอกาสให้ผมเขียนคำนิยมให้กับหนังสือเล่มนี้ เชื่อไหมครับว่าเมื่อผมเริ่มอ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผมเจอเรื่องราวของตัวเองในหนังสือ วินาทีแรกที่ผมเห็น ผมรู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก เหมือนน้ำตาจะไหล มันเป็นความรู้สึกภูมิใจและเห็นคุณค่าในตัวเองเป็นอย่างมาก จากการที่อาจารย์เห็นคุณค่าในตัวผม และผมคิดว่าเรื่องราวของผมอาจจะมีประโยชน์กับคนอื่นไม่มากก็พอสมควร ทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องไปทำต่อเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกมากมาย และที่สำคัญที่สุด ผมรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ยอด ท่านมีแต่คำว่าให้ และให้ไม่สิ้นสุด ผมได้รับความรู้และแรงบันดาลใจมากมายจากท่าน ท่านมีแต่ความรักที่บริสุทธิ์ที่มอบให้กับลูกศิษย์ ถึงแม้ตอนนี้ผมจะไม่ได้มีโอกาสเจอท่านเป็นเวลาหลายปีแล้ว แต่ท่านก็ยังเป็นอาจารย์ที่น่ารักเหมือนเดิม และท่านก็ไม่เคยลืมลูกศิษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอย่างผมเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน สำหรับผมแล้ว อาจารย์ยอดคือครูตลอดกาล ผมขอขอบคุณอาจารย์วชิรศรแสงสุวรรณ อาจารย์ยอด ที่ได้ทุ่มเทและอุตสาหะ เขียนหนังสือที่มีค่ายิ่งเล่มนี้ และขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกันสนับสนุนการจัดพิมพ์ออกเผยแพร่แก่สังคมไทย รวมทั้งขอบคุณที่ให้เกียรติผมเขียนคำนิยม ผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสเขียนคำนิยม และผมก็เชื่อเหลือเกินว่า หนังสือเล่มนี้จะมีคุณค่าต่อสังคมไทย ซึ่งเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยผู้คนที่ต้องการแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองและประเทศชาติต่อไป และที่สำคัญผมมั่นใจว่าหนังสือเล่มนี้จะต้องขายดีอย่างแน่นอน อับดุลอาซิส สำเร ลูกศิษย์สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี